อันนาจะฉีดจมูกเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะล้างจมูกให้แม่ดูหน่อย
อ่ะ เนี่ย
ข้างนั้น อ่ะทำเอง เก่งอ่ะ อ่ะอย่าเพิ่ง อ่ะอีกข้างนั้น โอเค ข้างหนึ่ง อ่ะทำหนึ่งสองสาม แรงแรง หนึ่งสองสาม ปะอ่ะหนึ่งสองสาม ทำเอง หนึ่งสองสาม อ่ะอีกข้างหนึ่งมา แม่ดึงให้ ชอบมากเลยเหรอนา อ่ะข้างไหน อ่ะสลับกันหนึ่งสองสาม หายใจโล่งยัง
ยายลองแล้ว
โอ้ยร้องจะล้างจมูกอยู่นั่นน่ะ อ่ะแม่สบายแล้ว โอเค เก่ง